ลูกทิพย์ ลูกทิพย์
พระองค์ ถวายบังคมพระยาค่ะ
ถ้าข้าเดาไม่ผิด เจ้าคืออัศวินนาทหารเลี้ยงม้าใช่ไหม
ใช่แล้วพระยาค่ะ
อัศวินนา
กระหม่อมฉันอัศวินาพระยาค่ะ
นี่เจ้าไปช่วยลูกทิพย์กลับมาคืนให้กับเราเหมือนกันเหรอขอบใจมากอัศวินา
ขอเดชะพระยาค่ะ
ลูกทิพย์
กระหม่อมฉันจะพาฟ้าหญิงลูกทิพย์เข้าสู่เมืองหลวง แต่ว่า ไม่ได้จะพามาคืนให้กับพระองค์นะพะยะค่ะ
ไม่ได้คืนให้กับเรา
กระหม่อมฉันมีเรื่อง ที่จะต้องทูลตามตรง พระองค์จะลงโทษกระหม่อมฉันก็ได้ ในตอนนี้ อาหญิงลูกทิพย์ ได้ตกต้องเป็นเมียของกระหม่อมฉันอัศวินาแล้วพะยะค่ะ
สุวินา จะพูดอะไรอ่ะ รู้ตัวหรือเปล่า คำพูดเจ้า นั่นคือชีวิตของเจ้าจะหาไม่ เราไม่เชื่อ ลูกทิพย์ ตอบพี่มาสิ คำที่สุวินาพูดเป็นความจริงหรือเปล่า พี่มารับเจ้ากลับบ้าน กลับโรงวิสัยกับพี่
เจ้าพี่
ลูกทิพย์
ได้โปรดก่อนเพคะ
ที่มารับเจ้า
ที่อัศวินาพูดมา เป็นความจริงเพคะ
เป็นความจริง
หม่อมฉันไม่สามารถ ที่จะกลับไปแต่งงานกับเจ้าพี่ได้อีกแล้ว ตอนนี้หม่อมฉันรุ่งทิพย์ มีคู่ควรกับเจ้าพี่อีกต่อไป ถือว่าเราทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมาเพียงเท่านี้ อย่างน้อย เห็นหม่อมฉันเป็นน้องสาวคนหนึ่งนะเบคะ
ลูกทิพย์
ปล่อยหม่อมฉันทั้งสองคนไปเถอะ หม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น แต่ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาแล้ว หม่อมฉันไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้อีก หวังว่าเจ้าพี่คงจะเข้าใจนะเบคะ
เจ้าก็รู้ทั้งรู้ ว่าเจ้าคือคู่มั่นพี่ลูกสุริยา เจ้ารู้ไหม พี่ออกตามหาเจ้า ลำบากขนาดไหน หวังได้เจอเจ้า กลับสู่โลกวิสัย ทำไมเจ้าทำกับพี่แบบนี้
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
เจ้าปันใจให้กับอัศวินา ลูกทิพย์ พี่เป็นกษัตริย์ พี่ตัดไปแล้ว พี่ต้องพาคู่มั่น กลับไปแต่งงานที่โลกวิสัย ถ้าหากพี่กลับไปมือเปล่า แล้วหน้าสะดอน จะติดชีวิตทาว่าพี่ยังไง พี่อายเขา พี่รับได้ พี่ไม่ถือสาเรื่องที่ผ่านมาแล้ว พี่ถือว่า เป็นเวรกรรมเราสองคนต้องพบเจอกับมัน แต่วันนี้ พี่จะพาเจ้ากลับสู่โลกวิสัยกลับไปกับพี่เถิด
ขอเดชะ กระหม่อมฉันยอมรับผิด ว่าสิ่งที่กระหม่อมฉันทำนั้นมันผิด แต่ว่ากระหม่อมฉัน ก็มีใจรักฟ้าหญิงรุ่งทิพย์ไม่น้อยไปกว่ากันพระองค์ กระหม่อมฉันขอร้อง พระองค์ได้โปรดเข้าใจด้วยเถิดพะยะค่ะ
อัศวินา ออกลูกผู้ชายด้วยกัน ในเมื่อเจ้าขอร้อง เราก็ขอร้องเจ้าเหมือนกัน เราขอลูกทิพย์กลับคืนเถิดอัศวินา
กระหม่อมฉันคืนให้ไม่ได้จริงๆพะยะค่ะ
เราขอร้องนะอัศวินา
พระองค์ ได้โปรด กระหม่อมฉันคืนให้ไม่ได้จริงๆพะยะค่ะ
เจ้าเป็นคนพูดเองเลือกเอง ว่าเจ้าคืนให้เราไม่ได้ พูดดีก็แล้ว ขอร้องก็แล้ว เจ้ายืนยันไม่คืนให้กับเราลูกสุริยาได้ อัศวินาเจ้าฟังให้ดีถ้าหากวันนี้เจ้าพาลูกที่ไปจากข้าเจ้ากับข้าต้องตายกันอีกข้างหนึ่งไป เอาละวะ ระวังตัวด้วย
ตายก็ตายเลย
ลูกทิพย์
ลุงลุงพี่ไม่ต้องกลัว
กลับไปกับพี่
ผมอยู่
พี่ขอร้อง
อย่า มาสยบรบ
อัศวินา
ไปเลยเจ้ารุ่งสุริยา
ลุงพี่ไม่ต้องกลัว
อย่าให้เกิดเสียเลือดเสียเนื้อเลย
ตัวเรา อัศวินนา ขอพูดจาไกลเกลี่ย
รุ่งทิพย์เขาคือคู่มัน แต่เจ้า เข้าขั้นบังคับ
เขามีผัวใหม่แล้ว
ถ้าหากรุ่งทิพย์ย่อยยับ เรานี้จะปรับ สารเตี้ย
เขาไม่เอามึงแล้ว เขามีผัวใหม่แล้ว ลูกมึงอะกูเลี้ยงได้
มึงรู้ได้ไงมีผัวใหม่
ออกจากคณะอืมเอาไป
ไอ้ชาติชั่ว
ไปซะให้หมด
กูถึงไหนแล้ว
แล้วแต่มึงอะ
เรานี้จะปรับ สารเตี้ย นี่เจ้ามาทำมุกมิบ แล้วเอา รุ่งทิพย์เป็นเมีย
เขามีผัวใหม่แล้วเว้ย
ผู้ฟ้าไป ไอ้ชาติชั่ว ระวังตัว ฆ่ามัน คืนนี้กับเราเดี๋ยวนี้อัศวินนะ
ทางนี้ก็รักสุดอะไร
อย่าไปฟังกันเลยพี่ค่ะ
ทางโน้นผู้หมายผู้มัน
คืนให้กับเรา
เลิก เลิกแม่งเลย เลิกแม่งเลยนมลูกมึงอะกูซื้อได้
ไอ้ที่ผ่านนี่ใช่ยังไงซะแล้ว
นี่กูไปยุ่งอะไรกับครอบครัวเขาเนี่ย เอาสิเอา
ทางมาแย่งชิงตัวฉัน ที่อกสั่น ใจเสีย
คืนนี้กับเรา
ทางโน้นก็จ้อง
อัศวินา
ทางนี้ก็จ้อง
ไม่ต้องคุยต่อพี่ค่ะคุยกันดีๆดีกว่าพี่ค่ะ
จำเป็นเรา ต้อง ตัดใจ
ลุงทิพย์
จะเลือกเขา หรือเลือกใครจำเป็นต้องไกล ต้องเคลียร์
ผู้ชายแย่งภูมิใจ
พี่ปิ๊กพี่แบงค์แย่งน้องเห็นกันนะ
อ่านละ
เดี๋ยวให้พ่อคนรักมาเคลียร์
เคลียร์ไม่ได้แล้วล่ะนั่งเมาอยู่ข้างฉากเลยนะ
เฮ้ยเต้นมาพูดมาก ข้ามา
เอา
เย้
ยังชมการแสดงไปเลยครับพี่น้อง
ลิเกโง่มึงเข้าเดี๋ยวมึงก็ออกกันมาอีกอะ ไม่ไปอะเหนื่อยแล้ว ฝากไว้ด้วยครับพรุ่งนี้พิจิตรติดตามชมด้วย นั่นไงกูว่าแล้ว
ลิเกขี้เกียจ วินา
หมดเวลาทำการแสดงครับ
จงพ้นขา
สำหรับคืนวันนี้